ฉันคงจะหยุดทำงานไม่ได้แน่ๆ ถ้าคนรวยเขาจะขยันกันขนาดนี้ที่คุณเห็นนะคะ ก็คือเพื่อนจ๊ะเองค่ะ เป็นเจ้าของปั๊มปตทเป็นเจ้าของเซเว่นเป็นเจ้าของอเมซอนกระซ่า
เรียกว่าเป็นศิลปินมากความสามารถเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวจ๊ะ นงผณีที่ล่าสุดค่ะเธอไปเจอเพื่อนทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะก็เหมือนจะดูธรรมดาใช่ไหมคะแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเพื่อนของสาวจ๊ะคนนี้เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันด้วยนะสิคะทำให้สาวจ๊ะถึงกับลั่นเลยล่ะค่ะว่านอนไม่ได้แล้วทีนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ
กลายเป็นคลิปที่ทำชาวโซเชียลถูกใจหนักมากเมื่อจ๊ะ นงผณีโพสต์คลิปขณะไปเจอเพื่อนระหว่างเดินทางในปั๊มน้ำมันพร้อมทั้งบอกว่าฉันคงจะหยุดทำงานไม่ได้แน่ๆถ้าคนรวยเขาจะขยันกันขนาดนี้โดยจ๊ะ นงผณีได้อธิบายว่าที่คุณเห็นคือเพื่อนจ๊ะเองเป็นเจ้าของปั๊มปตท.เป็นเจ้าของเซเว่นเป็นเจ้าของอเมซอนค่ะสาวแต่ยังทำงานอยู่เลยซึ่งคลิปนี้จ๊ะได้ถ่ายไว้ขณะที่กำลังเดินทางไปถือศีลที่ภูทับเบิกช่วงเดินทางก็ได้แวะปั๊มเพื่อนที่ปตท.อำเภอหนองไผ่พร้อมบอกว่าน่ารักมากคนรวยทำงานขนาดนี้ฉันนอนไม่ได้แล้วค่ะสาวซึ่งเพื่อนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะต้องทำงานแข่งกับนงผณีขณะที่จ๊ะก็ตอบด้วยว่าเธอรวยมากแล้วนะเผื่อเธอยังไม่รู้ตัว
ฉันคงจะหยุดทำงานไม่ได้แน่ๆ ถ้าคนรวยเขาจะขยันกันขนาดนี้ที่คุณเห็นนะคะ ก็คือเพื่อนจ๊ะเองค่ะ เป็นเจ้าของปั๊มปตทเป็นเจ้าของเซเว่นเป็นเจ้าของอเมซอนกระซ่าวแต่ยังทำงานอยู่เลยนะคุณนะอ่ะตอนนี้ก็เดินทางกำลังจะไปถือศีลที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ในขณะที่เรากำลังเดินทางเราก็แวะปั๊มเพื่อนค่ะ ปั๊มเพื่อนจ๊ะนะคะอยู่ที่ปตท อำเภอหนองไผ่นะคะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนเพื่อนจ้ากันเยอะๆนะคะ น่ารักมากคนรวยทำงานขนาดนี้ฉันนอนไม่ได้แล้วค่ะสาว
คลิปนี้ทำชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันมากมายบ้างก็บอกว่ารวยมากเป็นเจ้าของปั๊มสาขาไม่พอยังเป็นเจ้าของเซเว่นอเมซอนอีกขยันสุดๆใครบอกคนรวยสบายเขาทำงานหนักงานเยอะพักผ่อนน้อยเหมือนกันฉันต้องทำงานหนักกว่าเดิมห้ามขี้เกียจสุดยอดเลยค่ะดูแล้วไม่กล้าท้อเลยเวลาเดินทางกลับโคราชแวะปตท.หนองไผ่เจอพี่คนนี้บ่อยมากฉันเพิ่งรู้ว่าความจริงเขาคือท่านประธานนี่คือคำตอบของคำถามทำไมเขาถึงรวยหรืออีกความเห็นที่บอกว่าจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัท
ฉันคงจะหยุดทำงานไม่ได้แน่ๆ ถ้าคนรวยเขาจะขยันกันขนาดนี้ที่คุณเห็นนะคะ ก็คือเพื่อนจ๊ะเองค่ะ เป็นเจ้าของปั๊มปตทเป็นเจ้าของเซเว่นเป็นเจ้าของอเมซอนก็สาวแต่ยังทำงานอยู่เลยนะคุณนะอ่ะตอนนี้ก็เดินทางกำลังจะไปถือศีลที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ในขณะที่เรากำลังเดินทางแล้วก็แวะปั๊มเพื่อนค่ะ ปั๊มเพื่อนจ๊ะนะคะอยู่ที่ปตท อำเภอหนองไผ่นะคะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนเพื่อนจ้ากันเยอะๆนะคะ น่ารักมากคนรวยทำงานขนาดนี้ฉันนอนไม่ได้แล้วค่ะสาว
นี่ไม่ใช่ละครคุณธรรมแต่อย่างใดนะคะ แต่คือเรื่องจริงเพราะว่าสาวคนนี้เป็นเพื่อนของคุณจ๊ะ นงผณี เห็นแบบนี้แล้วเป็นกำลังใจให้ชาวโซเชียลได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่กล้าท้อกันเลยใช่ไหมเลยคะ ลุกขึ้นทำงานกันสิคะ จะรออะไร
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ